สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบอีกแล้วนะผม เป็นไงครับ ถูกหวยกันบ้างไหม ดูครับผม ใช้สูตรนี้ทีไรต้องมีหนึ่งเลขจริงไหมครับ แล้วดูครับ เนี่ย พอผมไม่เอาลงมานะ เลขหนึ่งนะ มาเลยนะ เดี๋ยวต้องเขียนให้หมดนะครับผม ดูครับ งวดที่แล้วเขียนนะครับ สองแปดนะครับ ตัวเดียวนะครับ ดูครับ หวยออก สองหนึ่ง โอ้โห มาเนี่ย แล้วถ้าผมเอาเอาลงมานะ เนี่ยเลขหนึ่งลงมาแล้วผมเขียนสองนะ โอ้โห ได้เกิด น้าเมย์บอกไอ้หนูไอ้หนู น้าเฉียดอีกแล้ว โอ้โห ดูครับผม นี่ ดูดิ ไม่เชื่อต้องเชื่อครับ แต่เนี่ยผมไม่เอาอันนี้ลงมาไง เพราะว่าผมเห็น กลัวเลขมันจะเยอะนะครับผม ถ้าเอาลงมาเกิดแล้ว โอ้โห วันนี้ก็มาเหมือนเดิมครับ มาอาราธนานะครับ แม่นางกวักตุ้ยนุ้ยนะครับผม โอ้โห ดู สุดยอดผม เดี๋ยวมาดูครับ ผมก็จะใช้สูตรเดิมเสมอนะผม ใครที่ เคยติดตามผมก็น่าจะรู้นะครับ หรือว่าใครที่ยังไม่เคยติดตามนะ ลองไปคำนวณดูก่อนนะครับผม ยังไม่ต้องติดตามผมก็ได้นะครับ ช่องผมจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องพระเครื่องแล้วก็ตัวเลขนะครับผม เพราะผมจะต้องอาราธนานะครับ นี่นะครับผมจะทำการนะครับ เอาสามตัวนี้นะครับ มาทำการนะครับ อือหือ ถ้า บอกเลย ถ้ามาก่อนนะ เกิดเลยนะ งวดหน้านะ งวดนี้นะ โอ้โห มาผมแล้วก็ แล้วก็จะทำการนะครับ อย่างนี้ครับ ปึ๊ก ปึ๊กนะครับ อือหือ คลิปนี้ถ้าพูดถูกใจใครหรือไม่ถูกใจใครก็ขอโทษด้วยนะครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับ ซับสไครบ์ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้แจ้งเตือนคลิปต่อไปนะผม นี่ เดี๋ยวมาดูครับ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง โอ้โห ออกไปแล้ว แต่ไม่เชื่อต้องเชื่อครับ เรื่องตัวเลขไม่สามารถนะครับ จะรู้ได้นะครับ ว่าจะออกเลขอะไรนะผม โอ้โห เดี๋ยวมาดูครับ อื้อหือ ถ้าเป็นงวดนี้นะ เต็มๆนะ แล้วก็ข้างล่างนะครับ มาทำการนะครับ นี่ โอ้โห สุดยอด ไม่น่าเชื่อนะครับ ดูครับ สามสิงหา วันแม่แห่งชาติ ไอ้ยะ อะไรจะขนาดนั้นนะครับผม อือหือ นี่นะครับ น้าเมย์บอก ไอ้หนูไอ้หนูงวดนี้ไอ้น้าเต็มเต็ม น้าเฉียดมาหลายงวดแล้ว โอ้โห มาดูครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าผมจะดึงเลขอะไรมานะผมนี่ มาราธนาแม่นางกวักตุ้ยนุ้ยนะครับ วัดแสงแก้วโพธิญาณนะครับนี่ แล้วก็มีรอยจานครูบาอริยชาติอริยจิตโตนะครับมาครับ ต้องแพร่มไว้ก่อนนะครับ อืมงวด อืมดู แต่เลขก็ต้องยังอยู่นะครับ นี่ เพราะว่าเพิ่งเลยวันพ่อมานะครับผม ผมก็จะทำการนะครับ แล้วผมจะบอกเสมอว่าเลขนี้สามารถกลับเป็นเลขอะไรได้นะครับ นี่ มาครับผม งวดนี้จะถูกหวยกันบ้างไหมครับ โอ้โห ไอ้หนูไอ้หนู งวดนี้นะ เอาเต็มเต็มมาครับผม ผมก็จะดึงเลขนี้มานะครับ แล้วก็นี่นะครับ ปึ๊ก เลขนี้สามารถกลับเป็นเลขนี้ได้นะครับ อือหืออย่าบอกนะ อันอีกแล้วนะ อันไม่ว่าขอให้มาแล้วกันนะครับ โอ้โห สโลแกนเดิมนะครับ มาครับผม แล้วก็เลขตามนะครับ นี่นะครับ ปึ๊ก ปึ๊ก จะถูกใจใครบ้างไหมนะครับ โอ้โห เอาแต่อย่าอย่าบอกนะเฮ้ยงวดนี้ออกสองหนึ่งแล้วสองจะมาที่เดิมอีกเหรอ มีให้เห็นมาแล้วนะครับผม งวดนั้นนะครับเจ็ดเก้างวดต่อไปออกเจ็ดแปดโอ้โห เป็นไปได้จังไหน มาครับผม ต้องดึงมาให้หมด วันที่สามนะครับ นี่เขาว่าเขาว่าเลขนี้เป็นเลขดัง ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเลขอะไรนะครับผม แต่วันที่สามนี่วันแม่นะครับ นี่คอมเมนต์มาด้วยนะครับว่าเลขนี้ดังเลขอะไรนะครับผมนี่ เลขนี้สามารถกลับไปเลขนี้ได้นะครับผม คลิปนี้นะครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะผมมาผมสุดยอดปัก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 สวยจริงๆไม่แน่นะบอกก่อนนะ เลขสามารถมาได้ตลอดนะครับ นี่นะครับโหสุดยอดผมนี่ นี่ เป็นไงเป็นไง โหแต่เลขนี้นี่ บางคนเขาว่าตามมานานนะครับ แต่ว่าไม่ได้ครับพลาดไม่ได้นะครับ เพราะว่า เลขสามารถออกได้ตลอดเวลานะครับผมนี่คลิปนี้ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นสูตรอะไรนะครับ หรือเป็นพระอะไรนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับ